เฮ้ย แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว คือเป็นต้นเหตุของความอ้วนของเรา คือไอ้อะเป็นคนเห็นแก่กิน ได้ปะได้แหละ นี่ไงคนเห็นแก่กินจริงด้วย Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ซาดีนะคะ วันนี้มาเจอกับไอซ์แบบหน้าสดแต่ว่าสวยมาก เพราะว่าไอซ์ถ่ายจากมือถือ OPPO Reno6 5G เฮ้ย เขาบอกว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ย มีแบบว่าโหมด Portrait Beautification Video ที่ทำให้ถ่ายหน้าตอนหน้าสดแล้วสวยมาก ซึ่งนี่ค่ะ เป็นข้อพิสูจน์เลยว่าหน้าสวยมากเนียนฉ่ำกิ้งแบบดูดีมาก แล้วคือเครื่องที่ไอถืออยู่ก็คือสีคือสวยมากเป็นสีฟ้ามันเรืองมันหลองตะดาเครื่องนี้เลยนะคะที่อยู่ในมือไอคือเครื่องสวยมากแถมภาพก็ออกมาสวยมาก
อยากจะถอนหายใจยาวๆ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครติดตามไอซ์มาช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย น่าจะเห็นคลิปที่ไอซ์โชว์ความอ้วนของไอซ์ด้วยพุงแสนพลุย
ก็คือว่าไอซ์อะอ้วนขึ้นมากอย่างที่บอกไปเมื่อตอนเช้าเนาะ
อุ๊ยน่าเกลียดอ่ะ คือน่าเกลียดมากเลยอะรู้สึกแบบเสียภาพพจน์อะ
นั่นแหละค่ะ ก็จริงๆแล้วว่าก็ไม่ได้มีความมั่นหน้ามั่นใจกับความอ้วนพุงพลุยของตัวเองสักเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างกับสิ่งนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยไอก็จะพาไปตามติดชีวิตไอกันนะคะว่าไอซ์มีวิธีดีลกับความอ้วนของตัวเองยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าตึก Exchange Tower ค่ะ เราจะทำกิจกรรมแรกก็คือการนวดสลายไขมัน
คืออันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยว่ามีพี่ที่รู้จักเนี่ยเขาแนะนำมา คือเขาเห็นว่าไอซ์กินน้ำผักดีท็อกซ์ต่อเนื่องกัน 3 วันให้พุงยุบ แล้วมันก็ยุบไปประมาณนึงเขาก็เลยติดต่อมาว่าเฮ้ย
ที่ DII Aesthetic Clinic เนี่ยเขามีการนวดแบบสลายไขมันแบบอยากมาลองไหมไอ้ก็เลยแบบเดี๋ยววันนี้เราจะมาสลายไขมันให้ดูกัน ซึ่งก็ต้องเล่าไปก่อนเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยไอซ์ไปไลฟ์มานะคะ แล้วก็หลังจากที่ไลฟ์เสร็จอะไอซ์ก็กินปาท่องโก๋จิ้มนมข้นซึ่งไอซ์ก็กินเป็นปกติของไอซ์มากๆเลยพี่แป้ก็ถ่ายภาพเก็บไว้ได้เป็นภาพนี้ปึ้งนี่นะคะนี่คือเป็นภาพจาก OPPO ซึ่งประเด็นคือสีสวยมาก แต่ประเด็นก็คือหน้าตาคือตะกะตะกามมากแล้วก็คือเนี่ยคือเป็นต้นเหตุของความอ้วนของเรา เพราะอะไรสิ่งที่เรากินคือปาท่องโก๋จิ้มนมข้นบอกคุณแยมว่า
ต้องมีนมข้นด้วยไม่กินมันต้องโกะเฉยๆ เพราะว่าต้องกินเพราะเดี๋ยวจะมานวด <laughs> คือเพราะว่ากลัวว่าตอนนวดอาจจะหิว
คือมาคิดย้อนไปย้อนมารู้สึกว่าคงต้องเล่าให้ทุกคนฟังแหละว่าเราเป็นคนแบบนี้คือไอ้อะเป็นคนเห็นแก่กิน เป็นคนเห็นแก่กิน
เป็นคนเห็นแก่กิน
ค่อนข้างมากใช่ไหมคะคุณแยม
ถูกต้องค่ะ
เห็นแก่กินระดับเต็ม10ให้เท่าไหร่ดี
12 ค่ะ
แบบไม่รู้จะพูดยังไง คือไอไม่รู้ว่าแต่ละคนสาวๆสวยๆแต่ละคนคือไอเป็นคนเห็นแก่กิน สามารถทำงานหนักแค่ไหนก็ได้ แต่ต้องได้กิน แล้วก็ติดของหวาน
นั่นแหละก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาลองนวดสลายไขมันดู ไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะทุกคนคะเมื่อกี้ก่อนที่จะขึ้นไปจะบอกว่าไอตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันมีฟีเจอร์หนึ่งของใน OPPO นี่เป็นฟีเจอร์ bokeh จำชื่อเต็มไม่ได้แต่ว่าเป็นฟีเจอร์ bokeh อะเลยก็เลยมาลองเพราะรู้สึกว่าแสงมันสวยดีเขาบอกว่าถ่ายตรงที่มีแสงหรือว่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันจะสวยมาก ซึ่งไอลองแล้วอะมันเวอร์มากเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือเวอร์ก็คือป้าชก็คือนี่คือภาพจากกล้องแคนนอนของไอนะคะ อันนี้คือเป็นแบบอะไรนะ มองไม่เห็นเลย แต่ว่าพออยู่ใน OPPO ฟ้ามากฟ้าแบบฟ้ามากจริงอ่ะไปนวดพุงกันก่อนค่ะไปนวดพุงไปนวดพุง
นี่ค่ะทุกคนโปรแกรมที่เราจะทำนะคะ ชื่อว่า V Shape Villa 2 นี่คือ before after ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเวอร์ไปปะแก มันได้ขนาดนี้ได้หรอ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเห็นนะว่ามันจะแบบว่ามีความแบบยกกระชับขึ้น เขาบอกว่าเนี่ยมันจะช่วยสลายเซลลูไลท์แล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งมีกล้ามเนื้อปุ๊บมันก็ทำให้เราแบบดูรูปร่างดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะไม่รู้จะยังไงเนาะเดี๋ยวต้องมาลองทำกันดู บอกลาไขมันส่วนเกินและปัญหาเซลลูไลท์ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการทำทรีทเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่ Photoshop ไม่ใช่เหมยตู ไม่ใช่ Face Plus ก็คือว่าจะต้องใช้ความต่อเนื่องในการทำซึ่งอันนี้เนี่ยมาทำเป็นครั้งแรกก็อาจจะไม่แบบเวอร์เสร็จอันนี้แล้วผอมเลยคือไม่ใช่แต่ว่าก็ต้องแบบอาศัยความต่อเนื่องขยันหมั่นเพียรอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆกินอาจจะง่ายกว่า แต่คือเราทำไม่ได้เราก็จะกินเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหาทำอย่างอื่นเพื่อช่วยเอานะคะ ขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราต้องมีการนอนแผ่พุงแบบนี้นี่ค่ะ พุงของเราซึ่งมีความแบบว่าไม่มีเอวเลยนะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้โอ้ โอ้แล้วมันก็จะดูดเนื้อเราเข้าไป โอเคค่ะ
ใช่
แล้วลำแสงมันคือลำแสงอะไรเหรอคะ
RA ค่ะ
RA
ใช่เป็นคลื่นวิทยุ
คลื่นวิทยุ
มันจะไปสลายไขมันชั้นใต้ผิว แล้วมันจะทำให้ผิวเราตึงเราไม่เหี่ยวด้วย
อ๋อ
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วขอรีวิวก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะลืมความรู้สึกก็คือเขาจะมีการนวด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 ตบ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 เสร็จปุ๊บก็จะมีการใช้เครื่องสลับกันไปสลับกันมาสลับกันไปสลับกันมา ซึ่งเครื่องเนี่ยก็จะมีความว่าเป็นเหมือนคลื่นคลื่นหัวมันจะเหมือนมีการแบบดูดดูดเนื้อตลอดเวลาแต่ไม่ได้ดูดแรงมากนะคะ
ถามว่าเจ็บไหม คือไม่ได้เจ็บแต่ว่ารู้สึก แล้วก็จะรู้สึกอุ่นๆ เล็กน้อย แทบจะไม่รู้สึกโหดร้ายอะไรกับตัวเองเลย รู้สึกกลางๆ มากๆ นะคะ แต่ว่ารู้สึกก็จะทำด้านหน้า แล้วก็พลิกตัว แล้วก็ทำด้านหลัง แล้วก็เนี่ยค่ะ
ตอนทำเสร็จปุ๊บก็จะมีความว่าแดงๆหน่อย ซึ่งเขาบอกว่าก็จะแดงไปอย่างเงี้ยประมาณ 1-2 วัน ก็เมื่อกี้วัดรอบเอวแล้วก็คือตรงสะดือของไอ้อะ30 ครึ่ง
สรุปอะคือไม่บอกไม่รู้เลยใช่ปะเยอะมากทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยก็ต้องทำต่อเนื่องทำต่อเนื่องกันไปอยู่ที่ประมาณแบบ
10 ครั้งอะเขาบอกว่าเห็นผลมากๆ แต่ว่าประมาณ 4 ครั้งแบบ 1 เดือนเนี่ยไอก็จะพอรู้เรื่องแล้วแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเลิศเลอ perfect ก็คือแบบว่า 10 ครั้ง
อันนี้ครั้งแรกก็รู้สึกได้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างที่ท้องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสลายไขมันที่ไม่เจ็บปวดรวดร้าวให้คะแนนความเจ็บแบบ2เต็ม10อะไม่เจ็บเลยค่อนข้างที่จะสบายเมื่อกี้จะหลับด้วยซ้ำไปค่ะ
โอ้โห แสงข้างนอกคือสวยกว่ากันมากเลยค่ะ หน้าดิฉันคือดูดีมาก ซึ่งหลังจากที่เราทำทรีทเมนต์เสร็จนะคะ เขาก็จะมีเป็นของว่าง แล้วก็มีชาให้กิน ซึ่งชาไม่หวานเลย วิธีที่ 2 ในการพยายามลดความอ้วนของเรานะคะ ก็คือกินอาหารสีฟ้า อีกแล้วก็คือเนื่องจากว่าเราอะวอลแวร์เรื่องความอ้วนขึ้นของเราหนักมาก จนมีน้องในออฟฟิศคนหนึ่งบอกเรามาว่า
พี่ไอหนูไปเห็นมาว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากินอาหารสีฟ้า มันทำให้พี่อะไม่อยากกินแล้วพี่ก็จะกินน้อยลงแล้วพี่ก็จะผอมเอง พี่ไอควรลองทำนะ ก็คือเป็น feel ว่าเป็นคำแนะนำบวกคำท้าทายบวกคำ
อะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเออพี่ก็คงต้องทำละมังก็เลยไปซื้อนี่มานะคะ นี่ สีผสมอาหาร สีฟ้านะคะ หาซื้อง่ายในโลกออนไลน์ Shopee ก็มีราคาแค่ 20 บาท ซึ่งไอคิดว่าเนี่ยสามารถผสมให้อาหารเป็นสีฟ้าได้ไปตลอดชีวิต คือมันเยอะมาก ชื่อสีคือน่ารักมากเลยนะ Winner Sky Blue Color โดยที่เราจะไม่มอบอฝอหอไม่ทำเองนะคะ เราสั่งมาเรียบร้อยตาดาเป็นของที่อ้วนหนักมากก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า ซึ่งก็คือพูดเลยว่า
หิวมากคือตั้งแต่เช้าตอนนี้แบบตอนนี้4:15ยังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากปาท่องโก๋ประมาณ4ตัว ซึ่งเนี่ย
ก็บอกตามตรงว่าถ้าเกิดว่าเป็นไอซ์เวอร์ชันปกติก็คือหมดแน่นอน
ก็หมดแน่นอน
พร้อมกับนี่ด้วยซุปทรัฟเฟิลโอ้ยดูดิ น่ากินมาก โอ้ยได้กลิ่นชีสไหม หอม
เพื่อไม่ให้เป็นการขี้โกงเราจะลองชิมก่อนว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าเราจะได้รู้ไงว่ามันรสชาติยังไงขอชิมแบบไม่ฟ้าคำหนึ่งก่อนว่าแบบรสชาติเป็นไงนะ
ได้ปะได้แหละ
นี่ไงคุณอยากกินจริงด้วยอยากรู้ว่าถ้ามันไม่ฟ้ามันจะอร่อยไหม
Confirm ว่ามันอร่อย
สีฟ้าทำให้ไม่อร่อยได้จริงหรอหรือไม่ได้กับความอร่อยกับความไม่น่ากิน
ลองดูค่ะ น่ากินออก ไม่น่ากินหรอ ทำไมทางเรารู้สึกว่ามันน่ากินน่ะทุกคนดูดิ ดูแปลกดีอะเหมือนขนม ดูดิ สีข้าวใช่สิคะอาจจะใช้ไม่ได้กับไอก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารสีฟ้าของเรา ซึ่งเขาบอกว่าจะช่วยให้ไม่อยากกิน ซึ่งตอนนี้ส่วนตัวรู้สึกยังไม่รู้สึกไม่อยากกินเลย รู้สึกว่ามันดูน่ากิน รู้สึกว่ามันดู จะพูดว่าน่ากินก็ไม่ใช่ แต่คือรู้สึกว่าในกล้องมันดูสวยดี มันดูเหมือนแบบว่าดีน่ารักดีออกเหมาะกับการถ่ายรูป สีมันน่ารักเข้ากับชุดมากเลยนะคะ หน้าเราก็คือสวยงามมากนะคะณจุดๆนี้ เฮ้ย
กล้อง OPPO นี่มันแบบ คือจริงไอ้ว่ามันสวยเกินจริง ต้องยอมเลยว่ากล้องสวยมาก ดูสวยกว่าปกติแต่ก็ไม่ได้เวอร์เกินไปใช่ปะมันสวยอะหมด beautification มันคือแบบว่าหน้าเนียนจึ้งแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยตาโตขึ้นนิดนึง หน้าตอบขึ้นนิดนึงแบบดูโอเคมากเลย ไม่ต้องผอมจริง ก็คือมือถือช่วยให้ผอมแล้วหนึ่ง
ทำคอนเทนต์เรียบร้อย เหลือตอนเนี้ยลองจริง ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงคะ บอกเลยว่าหิวมาก
สีฟ้าก็ไม่น่าจะห้ามใจดิฉันไหว
เฮ้ยทำไมมันอร่อยน้อยลงจริง
เป็นได้ไงมโนหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวนะฟันเป็นสีฟ้าปะเนี่ย
ฟันไม่ฟ้ามากแต่ น่ารักป้าถึงน่าเกลียด
แต่ทำไมรู้สึกว่ามันอร่อยน้อยลงอะบ้าปะเนี่ย เป็นไปไม่ได้อะหรือเพราะมันร้อนน้อยลงหรือเปล่า เราถ่ายรูปนานหรือเปล่าหรือยังไงคำสิ
มันเป็นไปได้ยังไงอะรสชาติมันจะน้อยลงเหรอไอรู้สึกว่ารสชาติมันเจือจางขึ้นอะหรือว่าคิดไปเองเป็นไปได้ยังไงอะ รู้สึกว่ารสชาติมันน้อยลง แต่มันก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ แต่คือรสชาติมันน้อยคิดว่าคงน่าจะคิดไปเอง น่าจะแบบว่าจิตฟุ้งซ่านแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติมันน้อยลง แต่เห็นไหมว่าไม่หยุดกินนะ
อันอาจจะตะกะเกินกว่าที่สีฟ้าจะห้ามปรามความอยากกินได้ก็ได้ อร่อยแหละดิฉันคิดว่าข้อสันนิษฐานนี้ไม่เป็นเรื่องจริง
เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยไม่ทำให้รู้สึกอยากอาหารน้อยลง อาจจะอยู่กับว่ามันอยู่กับอาหารอะไรได้มั้งไอ้อะเลือกเป็นสปาเกตตีซึ่งสปาเกตตีดูน่ารักดูน่ากิน
แต่ไม่สวยค่ะ
ปากเป็นสีฟ้าหมดเลยค่ะ เสียบุคลิกมากเลยค่ะ ไม่โอเคค่ะแล้วก็ลำบากด้วยค่ะ เพราะว่าอาหารสีฟ้าไม่ได้หาง่ายๆ แล้วก็คิดว่าวิธีนี้ไม่ work แอบ ไม่ได้ ไม่โอเคอะวิธีนี้ไม่โอเคไม่ work สำหรับไอค่ะ ตัดออกอาจจะเป็นมื้อแรกหรือมื้อเดียวที่กินอาหารสีฟ้า
มาถึงวิธีที่ 3 วิธีสุดท้ายที่ไอซ์จะลองใช้เพื่อลดความอ้วนนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยไอซ์อยากลองมาก เพราะว่าฮอตฮิตมาก เป็นปากกาลดน้ำหนัก
ในวงเล็บของเน็ตไอดอลชั้นนำทั่วฟ้าเมืองไทย อันนี้ไอแต่งให้เอง ก็คือหลังๆวันนี้เนี่ยไอเห็นเน็ตไอดอลก็คือเป็นสาวๆ สวยๆ ที่ผู้ติดตามเยอะในโซเชียลมีเดียเนี่ยลงปากกาลดน้ำหนักกันเยอะมาก
วันนี้ก็ได้ไป F มาลองนะคะ นี่พริมยาเพนนะคะปากกาลดน้ำหนักของพิมยาคลินิก
ก็คือทางเราติดตามร้าน Basics by Sita แล้วก็มีคุณย่าที่เป็นเจ้าของร้าน แล้วคุณย่าเจ้าของร้านก็รีวิวปากกาลดน้ำหนักอันนี้ทางเราก็เห็นแล้วก็แบบ
คุณย่าทำไมตัวเล็กจังเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบทักคุณย่าไป คุณย่าก็บอกว่าเอามาลองสิพี่ไอ
ไม่ใช่เสียงนี้เสียงคุณย่าไม่ใช่เสียงนี้ <laughs> เป็นเสียงไอเอง
ซึ่งต้องเล่าก่อนว่าไอซ์เองอ่ะก็มีความกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะว่าไม่รู้มันคืออะไรแล้วก็คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแบบหนึ่งไม่เคยอ้วนสองก็เลยไม่เคยพยายามลดน้ำหนักแล้วสามก็คือไม่ค่อยเคยฉีดยาหรือว่ากินยาอะไรที่แปลกปลอมเท่าไหร่คือแบบไทลินอลนะยังกินน้อยเลยอ่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นการยิ่งใหญ่มากที่ไอซ์จะมาลองทำอะไรอย่างนี้กับร่างกายตัวเองก็คือเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็คือมีความกลัวมากก็เลยขอปรึกษาคุณหมอหนึ่งซึ่งทางพิมพ์ยาคลินิกเนี่ยเขาก็มีนโยบายว่าการจะใช้ปากกาลดน้ำหนักได้เนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอก่อนซึ่งไอซ์เห็นด้วยมากๆ
มันก็คือเป็นยาเด้อก็คือเป็นการจึกเข้าร่างกายเด้อเพราะฉันก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเด้อ
แล้วก็ขอเถอะค่ะให้เลือกซื้อจากคลินิกที่มีคุณหมอให้คำปรึกษาอันนี้คุณหมอก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมันมีขายกันเยอะมากเกลื่อนกันไปหมดเลยบางอันที่แบบมาจากเกาหลีมีเป็นฉลากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ระวังว่าอาจจะเป็นของปลอมก็ได้เพราะตอนนี้มันคือฮิตมากในส่วนข้อมูลต่างๆไปฟังคุณหมอกันค่ะ
ปากกาตัวนี้เขาจะเป็นตัวยาที่จำลองฮอร์โมนตัวหนึ่งในร่างกายชื่อ GLP-1 นะครับเขาจะผลิตออกมาเป็นยาชื่อลิรากลูไทด์แต่ว่าเขาเอากรดอะมิโนไปเรียงใหม่ให้มันออกฤทธิ์ได้นานขึ้น เวลาอิ่มเราก็จะอิ่มได้นานขึ้นครับปกติฮอร์โมนตัวนี้เวลาหลั่งออกมาเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มไปประมาณแค่ 3-4 ชั่วโมง แต่ว่าพอเป็นยาตัวนี้ก็จะอิ่มได้ยาวนานประมาณ 14 ชั่วโมงเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปากกาตัวนี้เขาเรียกว่าแบบเป็นปากกาปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก็คือปากกาช่วยครึ่งหนึ่งเราช่วยครึ่งหนึ่งทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ clean อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ออกกำลังกายก็จะลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ถาวรแบบนี้
และนั่นก็คือเป็นข้อมูลวิชาการจากคุณหมอ
ซึ่งมาดูที่วิธีการใช้กันค่ะ นี่นะคะจะเป็นแท่งปากกาแบบนี้ ซึ่งเนี่ยจะเป็นตัวยาที่เขาใส่เข้ามาข้างใน ตรงนี้ก็คือ1คอร์ส ก็คือเวลาเราใช้ไปมันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนหมดนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งนี้ แล้วก็จะมีสิ่งนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นหัวเข็มค่ะตาดาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ
คือต้องบอกว่าส่วนตัวไอซ์ไม่ได้เป็นคนกลัวเข็ม
มัง ก็จะแกะออกปึ๊บแบบนี้ แล้วเราก็จะหมุนเอาเข็มให้ลงไปในล็อกนี้นะคะ1 2 3กรึกและแล้วก็ปึ๊บอ้อ
Very easy ง่ายมากๆ
เปิดจึ๊บเห็นไหมเห็นไหมนี่เข็มเล็กมากแต่ว่าเห็นหยดน้ำที่อยู่บนปลายเข็มนะคะทีเนี้ยเราก็จะหมุนตรงนี้นะคะอันนี้มันคือจะเป็นโดสที่เราจะต้องปรับซึ่งคุณหมอให้ปรับเป็น 0.6 นี่มันจะมี2เลขนะคะเป็น 0.6 กับ 1.2 ก็คือมี2ระดับซึ่งอันนี้เราเริ่มต้น beginner ก็ 0.6 ไปก่อน
แล้วเราก็จะจิ้มเข้าไปที่พุงแล้วก็นับ 1 2 3 4 5 เสร็จมาค่ะแอเรียลเป็นกำลังใจให้ฉันด้วย
จริงๆถามคุณหมอมาก็คือจะเป็นส่วนไหนของร่างกายก็ได้แต่ว่าคุณหมอบอกว่าพุงเจ็บน้อยสุดซึ่งก็ให้เลือกตรงที่มีไขมันเยอะๆซึ่งเราก็คือไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าไขมันเยอะมากทุกตรงนี่ไขมันของเรา
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะเอานะเอานะ
1 2 3
เนี่ยเหรอ ถ้ายัง1 2 3 4 5 5แล้วมั้ง5แล้วล่ะโอ้แค่นี้เหรอเสร็จแล้วเหรอ
ก็คือเจ็บก็คือเจ็บแหละใครจะบอกไม่เจ็บเอาเข็มมาจิ้มตัวก็คือเจ็บแล้วก็ตกใจเล็กน้อย
ตกไปทำไมวะจิ้มเอง
ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนไม่เคยทำอ่ะนี่คือครั้งแรกจะบอกว่าเหมือนฉีดสิวก็คือไม่ได้เพราะฉีดสิวเจ็บวันนี้รู้สึกเหมือนแบบว่ามีอะไรมันหนีบเหมือนเป็นปูหนีบเหมือนมีอะไรสักอย่างมันหนีบก็จบคิดว่าที่ใช้เมื่อกี้คือถูกนะคะโอเคเสร็จปุ๊บก็เก็บ ซึ่งเข็มเนี้ยจริงๆเขาบอกว่าจะสามารถใช้แบบ3วัน4วันก็ได้แต่ว่ามันก็จะทู่ขึ้นทู่ขึ้นทู่ขึ้นเรื่อยๆคือถ้าเกิดว่าใครกลัวเจ็บก็แนะนำว่าเปลี่ยนเข็มวันละอันเลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะเฮ้ย แย่แล้วทุกคน แย่แล้วลืม
เขาบอกว่าให้ใช้อันนี้เช็ดตรงที่จะจิ้มแต่ว่าจิ้มเสร็จแล้วอะลืมอะทำไงดีอะ พุงเราสะอาดได้ละมั้งได้ละมั้งทำไงดีอะก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ว่าก็เป็นความสะอาด ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ก็ถ้าไปใช้ตามกันอย่าลืมใช้อันนี้นะคะ
จบแล้วค่ะสำหรับการรีวิวการลดความอ้วนในวันนี้ก็หวังว่าจะมีวิธีไหนสักวิธีหนึ่งที่ทุกคนสนใจกันนะคะลองเอาไปทำตามกันดูได้
แต่จะผอมแค่ไหนนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลและก็ความขยันแต่ละบุคคลก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีหุ่นที่ดีกันทั่วหน้านะคะด้วยรักจากใจน้องไอซ์พาดี้ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างที่รีวิวไปใช้ไปในวันนี้เลยก็คือนี่เลยค่ะ OPPO Reno6 5G ที่พูดเลยว่าถ่ายรูปสวยมากลืมโชว์รูปนี้ก่อนหน้าร้านเล่เล่ป้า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  พูดได้คำเดียวเลยว่าถ้าเกิดว่าใครชอบหน้าสวยๆใสๆปิ๊งๆแบบนี้ชอบถ่ายรูปเซลฟี่ก็คือเครื่องเนี้ยคือถ่ายรูปสวยมากสีคือสวยแล้วก็คือแบบจบที่หลังกล้องเลยสวยมากๆนะคะถ่ายวิดีโอก็ได้ถ่ายรูปก็ได้มีฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Portrait Beautification Video หรือว่า Bokeh Flare Portrait Video ก็สวยทั้งคู่สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ